ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LannaTalk ขอบคุณสปอนเซอร์เกมบาทซื้อเกมง่ายๆในราคาไม่กี่บาท มาเริ่มกันที่เกม Assassin's Creed ภาค Valhalla นะครับที่ต้องบอกเลยว่ามีข้อมูลอัปเดตเข้ามามากมายจริงๆเริ่มกันที่เรื่องแรกครับเรื่องของการหลุดชื่อ DLC นั่นเองนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยมันหลุดออกมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับโดยทาง Ubisoft Store ของเยอรมันนั่นเอง คือ Ubisoft Store ของเยอรมันเนี่ยก็จะเหมือนกับ Ubisoft Store ของไทยนะครับก็คือเป็นเว็บขายเกมของทาง Ubisoft นั่นเองซึ่งทาง Ubisoft Store ของเยอรมันเนี่ยเขาได้โพสต์รายละเอียดตรงหัวข้อ Season Pass ซึ่งในปัจจุบันนะครับข้อความนี้มันถูกลบไปแล้วแต่ก็เหมือนเคยครับมีคนแคปมาทันนะฮะ ซึ่งข้อความที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ เนื้อหาของ Season Pass ของ Assassin's Creed ภาค Valhalla ผู้เล่นจะได้รับ Story Mission ที่ชื่อว่า The Legend of Beowulf ที่ซึ่งผู้เล่นเนี่ยจะได้ค้นพบความจริงอันโหดร้ายเบื้องหลังตำนาน สรุปก็คือใน DLC นะครับจะมีชื่อว่า The Legend of Beowulf ซึ่ง The Legend of Beowulf นะครับจะเป็นกวีที่มีอยู่จริงอ่ะพูดง่ายๆมันเป็นบทกวีที่ถูกแต่งขึ้นนะครับในราวๆช่วงศตวรรษที่แปดถึงสิบเอ็ด มันก็จะคาบเกี่ยวกับช่วงเวลาในเกมนะครับโดยบทกวีนี้จะพูดถึงนักรบชาวกิสลันหรือว่าชาวสวีเดนในปัจจุบันนะครับที่มีชื่อว่าเบวูฟ ที่ถูกคิงรอตกาแห่งอาณาจักรเฮโรดเนี่ยขอให้มาช่วยเหลือเมืองจากการถูกบุกทำลายโดยเกรนเดล ซึ่งจะบอกว่าในบทกวีเรื่องนี้นะครับเบวูฟเนี่ยจะได้ต่อสู้กับเกรนเดลและแม่ของเกรนเดล ซึ่งมันสมเหตุสมผลครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะว่าตามตำนานบอกว่าเกรนเดลเนี่ยเป็นลูกของเคนซึ่งเคนเป็นลูกของอดัมกับอีฟ และเคนคนนี้แหละคือเทมพลาคนแรกบนโลกในจักรวาลของ Assassin นะครับส่วน Assassin คนแรกของโลกเป็นใครก็คืออดัมกับอีฟ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับในบทกวีเบวูฟเนี่ยตัวของเบวูฟจะได้ฆ่ามังกรด้วยแต่ว่าเนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นหลังจากปราบเกรนเดลและเบวูฟเนี่ยกลับมาเป็นราชาแห่งกิสลันแล้ว นั่นหมายความว่าอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่เราอาจจะได้ฆ่ามังกรตอนได้สู้กับเกรนเดลหรือเปล่าคือถ้าเขาใส่มามันก็คงไม่แปลกใช่ไหมอาฉะนั้นในส่วนของ DLC นี้นะครับค่อนข้างน่าสนใจ เรื่องต่อมาก็หลุดมาจากที่เดิมนี่แหละครับ ที่ Ubisoft Store ของเยอรมันนี่เลยนะฮะ เพียงแต่ว่าคนที่ไปเจอเนี่ยมันคนละเจ้ากับเรื่องเมื่อกี้นะครับ เรื่องนี้มันมีอยู่ว่าตรง Collector Edition ครับเขาไปพิมพ์ในส่วนของ Soundtrack ว่าเราเนี่ยจะได้รับ Soundtrack อะไรประมาณนี้ โดยประเด็นสำคัญมาอยู่ตรงที่ว่าชื่อคนแต่ง Soundtrack ครับ มันน่าสนใจมาก เดี๋ยวเรามาไล่เรียงเลยนะครับ ชื่อที่เขาพิมพ์มามันจะมี สาม ชื่อ หนึ่ง คือ Jasper Kidd คนนี้เนี่ยเคยทำเพลงให้กับ Assassin's Creed หลายภาคหลายเพลงมาก ตั้งแต่ภาค หนึ่ง ภาค สอง ภาค Brotherhood ภาค Revelation ซึ่งมันจะมีเพลงหนึ่งครับ ที่คุณ Jasper Kidd แต่งไว้ให้ Assassin's Creed แล้วทุกคนรู้จักกันมาดีจนถึงทุกวันนี้ นั่นก็คือเพลง Ezio Family ลองไปฟังดูหน่อยครับ ชื่อต่อมาก็คือซาร่าชักเนอร์ครับ คนนี้เนี่ยเคยแต่งเพลงให้กับ Assassin's Creed มาแล้วหลายภาคหลายเพลงเช่นกัน อย่างเช่นภาค Black Flag Unity Origin ซึ่งเพลงที่คุ้นหูที่สุดสำหรับผมนะ ก็คือเพลง main theme ของภาค Origin นั่นเองครับ อ่ะ ลองย้อนไปฟังดู ชื่อต่อมาครับ เอนาเชลวิก คนนี้เนี่ยยังไม่เคยร่วมงานกับทาง Assassin's Creed มาก่อนนะครับ แต่เขาคนนี้แหละ คือคนที่แต่งเพลงให้กับซีรีส์ไวกิ้งมาแล้วหลายเพลง และจะเป็นคนที่แต่งเพลง main theme ของภาควาฮาลา อ่ะ ลองไปฟังตัวอย่างผลงานเขาหน่อยครับ และพี่เอนาคนนี้นะครับยังเคยมาปรากฏตัวในซีรีส์ด้วย เขามาร้องในฉากที่แร็กนารวมพลไวกิ้งครั้งใหญ่ ออกจากคาตาคัตนะครับ ก็คือออกจากนอร์เวย์นั่นแหละ ไปบุกยังจุดๆๆไม่ขอ spoil แล้วกันครับ ไหนๆเราก็พูดถึงเสียงไปแล้วนะครับ ทีนี้เราลองมาฟังเสียงของคนที่จะพากย์ตัวละครเอวอร์ในแต่ละเวอร์ชันกันนะครับ เริ่มจากเวอร์ชันผู้หญิง คนนี้เขาจะมีชื่อว่าซิซิเลียเซลฟินนะครับ เป็นนักแสดงชาวเดนมาร์ก อ่ะลองไปฟังเสียงดูครับว่าตัวละครเอวอร์ผู้หญิงเสียงจะเป็นยังไง
Nå, så har Pascal altså ikke gemt sig herude.
Jeg fandt dig! Så står det toogtyve nul til mig. Hvad skal vi sige bedst ud af femogfyrre? Okay, men hvad synes du så, vi skal lave? Ah, den går ikke. Jeg kan lide at være derinde, og det kan du også.
ส่วนเอวอร์ในเวอร์ชันผู้ชายจะได้แมกนัสบรุนที่แสดงเป็นคนุตจากซีรีส์เรื่อง The Last Kingdom มาลองฟังดูครับว่าตัวละครเอวอร์ในเวอร์ชันผู้ชายนั้นเสียงจะเป็นยังไง
It's still early in the morning, so a little tired, but getting ready. Now it's halfway through. I need some armor, some boots, and some weapons, then everything will be fine. This has been the biggest gig I've had yet. Uh, and it's like a boyhood dream to get into armor and get weapons and be put on a horse and have an, have an army. And then there's, there's a lot of great actors.
อ่ะทีนี้เรามาดูข้อมูลอัปเดตอื่นกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยทาง Ubisoft Confirm แล้วว่า Assassin's Creed ภาค Valhalla นั้นจะรันไม่ต่ำกว่า สามสิบ เอฟ พี เอส บนเครื่อง Xbox Series X แน่นอน ซึ่งมันอาจจะรวมไปถึง Play ห้า ด้วยนะครับ สรุปก็คือขั้นต่ำเนี่ยมาแน่ สามสิบ เอฟ พี เอส แต่ว่าในจริงแล้วนะครับ Xbox Series X เนี่ยจะรองรับได้ถึง สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส และ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ในบางเกม ถึงจะไม่ยอมบอกว่าในขั้นปกติหรือว่าขั้นสูงเนี่ยมันรันได้เท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆคือการันตีแล้วว่ามันจะไม่แหลกหรือว่ากระตุก เพราะถ้ามันต่ำกว่า สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ นั่นแสดงว่ามันกระตุก ก็คือพูดง่ายๆเล่นภาคนี้แล้วไม่มีทางกระตุกนะครับ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของ Hidden Blade ครับ ที่ในภาคนี้เราจะกลับมาใช้ Hidden Blade เสียบศัตรูตายทีเดียวเหมือนเดิม คือคุณแอชผู้อำนวยการสร้างของ Assassin's Creed ภาค Valhalla เนี่ย เขาได้ให้สัมภาษณ์กับทางเว็บไซต์โคตาคุนะครับ เผยข้อมูลเพิ่มเติมมากมาย อย่างแรกก็คือในภาคนี้ Hidden Blade จะกลับมาแทงศัตรูทีเดียวตายเหมือนเดิม แต่ต้องใช้ให้ถูกจังหวะ ซึ่งก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยเราอาจจะไม่ชิน แต่หลังๆเนี่ยมันก็น่าจะชินเอาประมาณนี้นะครับ คือต้องบอกงี้ก่อนว่าในส่วนของ Assassin's Creed เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่ภาค Origin นะครับมาจนถึงภาค Odyssey เนี่ยเราจะแทงศัตรูทีเดียวไม่ตายนะครับ เพราะมันจะคำนวณเรื่องของ damage เกราะเลือดอะไรไม่รู้ฮะ สรุปง่ายๆคือแทงทีเดียวไม่ตาย มันจะเป็นระบบที่เรียกว่าต้องกดค้างนะครับ เพื่อให้ damage มันรุนแรงขึ้น แต่บางครั้งเนี่ยกดค้างไปแล้วนะครับ มันก็ยังไม่ตายอยู่ดี ฉะนั้นในส่วนของภาค Valhalla นะครับเขาจะปรับตรงนี้ให้มันแทงทีเดียวตาย เพียงแต่ว่ามีเงื่อนไขนิดหน่อย คือเราต้องใช้ถูกจังหวะนั่นเองนะครับ ส่วนระบบ Social Stealth ที่กลับมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกับภาคเก่าเป๊ะๆ แต่ว่าจะมีการเปลี่ยนไปซะหน่อย เพื่อให้เหมาะกับความเป็นภาค Valhalla นั่นเองนะครับ เรื่องต่อมาครับเป็นข้อมูลมาจากเว็บไซต์ ยู เอส เอ Gamer นะครับ คือเขาได้มีการเปิดเผยเรื่องของชื่อนกอีกา ว่าในภาคนี้จะมีชื่อว่าซีนิน ซึ่งคำว่าซีนินมันเป็นภาษาชาวนอร์สนะครับ แปลว่า Sight หรือว่า Vision ก็คือการมองเห็นนั่นแหละครับ มันเลยจะทำให้ระบบ Eagle Vision ในภาคนี้จะถูกเรียกว่า Odin Sight และในส่วนของการ stealth นะครับ จะมีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่น การแกล้งตาย ก็น่าสนุกดีนะครับไวกิ้งแกล้งตายอ่ะก็ต้องมาลองดูนะครับ แล้วในส่วนของการ stealth เนี่ยเขาจะมีในสิ่งที่เรียกว่า tool หรือว่าเครื่องมือเนี่ยให้เราได้ใช้หลากหลายมาก พูดง่ายๆคือการ stealth ของเราเนี่ยมันจะสนุกขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของ hood ที่ใส่หัวเรานะ มันจะปรับขึ้นลงได้นะครับ แล้วแต่เรา การจีบ เอ็น พี ซี จะไม่จำกัดเพศ อันนี้เหมือนภาค Odyssey เลยนะครับ แล้วก็จะยังคงมีระบบที่เรียกว่า Visual Customization ก็คือเราใส่ชุดหนึ่งเพื่อเอา status แต่สามารถปรับแสดงผลเป็นอีกชุดหนึ่งได้ เพียงแต่ว่าชุดที่เราจะแสดงผลเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขคือ เราต้องเคยปลดล็อกชุดนั้นแล้ว อ่ะพูดง่ายๆ บางทีชุด stat ดีแต่มันไม่เข้าพวกอะ่ะ <laughs> มันดูจิปาถะอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถปรับให้เป็นชุดที่สวยงามได้ ระบบนี้จะเหมือนกับภาค Odyssey นะครับ เรื่องสุดท้ายครับ ล่าสุดคุณแอชได้ออกมาบอกแล้วว่าไอ้รูปวอลเปเปอร์ที่ปล่อยกันออกมาก่อนหน้านี้มันก็คือรูปชุมชนของเราเองที่จะอยู่บนเกาะอังกฤษ ฉะนั้นถ้าเราดูในรูปนี้ดีๆนะฮะ เราจะเห็นข้อมูลที่น่าสนใจหลายอย่าง อย่างแรกที่สะดุดตาผมนะฮะ นั่นก็คือ <laughs> รูปแมวครับ สรุปแล้วในเกมนี้มีแมวอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมาก็คือห้องโถงขนาดใหญ่ ซึ่งได้ผมเดานะครับ มันคือจุดที่เราเนี่ยจะต้องเดินเข้าออกบ่อยๆอย่างแน่นอน เพราะมันคือจุดศูนย์กลางของชุมชน เราอาจต้องเดินเข้าไปเพื่ออัปเกรด หรือว่าคุยกับ เอ็น พี ซี ในเนื้อเรื่องหลักอะไรประมาณนี้เลยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือเราได้เห็นท่าเรือครับ ทีเนี้ยเราจะมองภาพออกแล้วว่าท่าเรือในชุมชนของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไง จุดสุดท้ายนั่นก็คือจุดชมวิวทางด้านซ้ายมือนะครับ ให้ผมเดานะ จุดเนี้ยเดี๋ยวเราน่าจะมีฉาก cutscene ให้ได้ไปยืนหล่ออยู่ข้างบนนั้นนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลอัปเดตล่าสุดของ Assassin's Creed ภาค Valhalla นะครับ โดยส่วนตัวผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะยังมีข้อมูลอัปเดตออกมาอย่างต่อเนื่องแน่นอน เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอีเวนต์ใหญ่ที่ทาง Ubisoft เนี่ยไปร่วมหลายงานเลยนะครับ อย่างเช่น Summer of Gaming ของ ไอ จี เอ็น ที่จะจัดขึ้นเดือนหน้านะครับ นั่นก็คือเดือนมิถุนายน หรือว่างานที่ Ubisoft จัดเอง ซึ่งจะจัดในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม เอาไว้ยังไงถ้าเกิดมีความคืบหน้า เรามาอัปเดตกันต่ออีกทีนะครับสำหรับ Assassin's Creed ภาค Valhalla เรื่องต่อมาครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อคืนนะครับ ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เลย นั่นก็คือทาง Epic Game ได้เผยเทคโนโลยี Unreal Engine ห้า ที่จะรันบนเครื่อง Play ห้า นะครับ ออกมาเป็นครั้งแรก โดยผ่านเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่เดินผ่านถ้ำแล้วก็ไปเจอวิหาร ปิดท้ายด้วยการเข้าเกตประตูมิตินะครับ ซึ่งใน demo ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เขาบอกว่าเขาอัดมาจากเครื่อง Play ห้า จริงๆ ไม่ได้มีการปรับแต่งนะครับ สรุปก็คือเสียบสายเข้าไปตัวเครื่อง Play ห้า อัดออกมาเป็นคลิปนี้แหละครับ โดยในเทคโนโลยีใหม่นี้นะครับ จะเน้นความสมจริงแบบที่เรียกว่า Photo Realism ก็คือมันจะเป็นภาพเขียนที่สวยงามราวกับภาพถ่าย โดยเทคโนโลยีนี้นะครับ มันจะเป็นระดับเดียวกันกับที่ใช้ทำพวก ซี จี ซึ่งใน demo แรกเนี่ยเขาจะโชว์อยู่ สอง เรื่องครับ เรื่องแรกคือเรื่องของลูเมนก็คือแสงนะครับ ที่จะมีการสะท้อนและดูดซับวัตถุโดยรอบ มันเลยจะทำให้เกิดความสมจริงแบบเรียลไทม์ไม่ได้ดูแข็งๆทื่อๆเหมือนกับเทคโนโลยีรุ่นก่อนนะครับ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรามีการขยับแสง การตอบสนองต่อวัตถุโดยรอบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบสมจริง พูดง่ายๆคือประมวลผลให้แบบอัตโนมัติและเรียลไทม์ หรือว่าการที่เราส่องไฟหาสิ่งมีชีวิตนะครับ พวกมันก็จะบินหนี ถ้าเกิดเราใส่ว่าไอสิ่งเหล่านั้นอะสมมติมันคือแมลงแล้วกัน แมลงเมื่อเห็นแสงมันจะบินหนี ฉะนั้นเมื่อเราส่องไฟเข้าไป แมลงเหล่านั้นเจอแสงมันก็จะบินหนีแบบเรียลไทม์คำนวณให้แบบอัตโนมัติ ส่วนที่สองครับก็คือส่วนที่เรียกว่า Nanite หรือว่า Nanite ไม่รู้ออกเสียงยังไงนะครับ คือในส่วนนี้มันจะรองรับการสร้างวัตถุหรือว่าสภาพแวดล้อมที่เป็น polygon ขนาดเล็กในระดับพิกเซล ที่จะละเอียดในระดับ หนึ่ง ล้านล้านล้าน polygon แล้ว Unreal Engine ห้า เนี่ยมันจะปรับให้สวยงามแบบอัตโนมัติ พูดง่ายๆคือมันทำให้คนสร้างเกมเนี่ยใส่รายละเอียดได้เยอะขึ้น แล้วก็ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนั่นเอง สรุปแล้ว Unreal Engine ห้า นะครับ มันจะเน้นเรื่องของความละเอียด แล้วก็ความสมจริงขึ้นในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็น Texture หรือว่าแสงเงานะครับ แล้วตัวโปรแกรมเนี่ยจะคำนวณให้แบบอัตโนมัติ แล้วทุกอย่างถ้าเกิดขึ้นนะครับ มีการเคลื่อนไหวเนี่ย มันจะคำนวณให้แบบเรียลไทม์ แล้วตอนนี้นะครับ Unreal Engine ห้า จะปล่อย demo ให้ลองใช้ฟรี และใน หนึ่ง ล้านเหรียญแรก ถ้าเกิดว่าเกมนั้นขายได้เนี่ย ทาง Epic จะไม่เอาเงินนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาหักส่วนแบ่งกัน ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เขายังไม่ได้เผยนะครับ ส่วนตัวเต็มของ Unreal Engine ห้า จะปล่อยหลังต้นปีหน้าก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นหมายความว่าต่อจากนี้ไปนะครับ เทคโนโลยีด้านกราฟิกใหม่เนี่ยมาแล้ว และเราก็จะได้เห็นเกมที่สวยขึ้น แล้วก็สมจริงขึ้นนั่นเองครับ เรื่องต่อมาก็เกิดขึ้นเมื่อคืนเหมือนกันครับ ทาง PlayStation เขาได้ลงคลิป The Last of Us Part ทู ในส่วนของ Inside the Story นะครับ ที่จะมีทางทีมงานของค่าย Naughty Dog เนี่ย ออกมานั่งคุยในส่วนของเนื้อเรื่องเพิ่มเติม เนื้อหาสรุปโดยรวมก็คือนะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยจะเน้นการบรรยายถึงความรุนแรงจนถึงขั้นบีบคั้น ซึ่งมันจะเป็นที่มาถึงการกระทำต่างๆ และผลที่จะตามมา ซึ่งเขาก็ไม่ได้อยากทำเนื้อเรื่องที่ต่อจากภาคแรกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เขาตั้งใจที่จะนำแค่โครงเรื่องของภาคแรกเนี่ยมาสานต่อ เพราะมันจะทำให้การเล่าเรื่องเนี่ยมันมีมิติมากขึ้น แล้วก็ใหญ่ขึ้นกว่าภาคแรก เหมือนที่ในภาคนี้นะครับ เราจะได้เห็นว่าตัวละครหลักเนี่ยมันไม่ได้มีแค่โจคนเดียว แต่เอลลี่เนี่ยก็จะมีบทมากขึ้น รวมไปถึงพวกตัวละครใหม่ๆ คนที่เอลลี่พร้อมที่จะเสียสละเพื่อคนเหล่านั้น ซึ่งในเกมเราจะได้เห็นถึงเรื่องราวความสัมพันธ์กับตัวละครใหม่พวกนี้นะครับ และในส่วนของความสัมพันธ์ระหว่างโจกับเอลลี่เนี่ยจะถูกขยายความมากขึ้น ส่วนตัวของโจในภาคนี้จะไม่ได้เป็นพวกลักลอบขนของเถื่อนอีกแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะยังมีความโหดที่พร้อมจะฆ่าคนได้ทุกเมื่อ ถ้าเกิดว่าเมืองนี้หรือว่าโลกนี้ยังต้องการ ในส่วนของแผนที่นะครับ เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเราจะได้อยู่ในชุมชนของเมืองแจ็คสัน รัฐไวโอมิง แต่หลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้ผ่านเมืองสำคัญอย่างเช่นซีแอตเทิลนะครับ และเราจะได้เจอกับกลุ่มคนหน้าใหม่ที่เพิ่มเข้ามา สำหรับเนื้อหาในคลิปโดยรวมเมื่อคืนก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะพูดแบบมุมกว้างๆ เพราะเขาไม่อยากจะ spoil เนื้อเรื่องนะครับสำหรับเกมนี้ผมบอกไว้ก่อนเลย ใครที่รอดูผมเล่นนะครับ กด Subscribe ไว้ เพราะว่าเกมนี้ผมจะไม่ได้ทำมาแบบเป็นคลิปนะครับ แต่จะเป็นการไลฟ์สดแทน ซึ่งใน part แรกผมจะเปิดไลฟ์สดตอนที่เกมปลดล็อกให้เล่นวินาทีแรกเลย ซึ่งโดยปกตินะครับ Play สี่ เนี่ยจะปลดล็อกบ้านเราช่วงเวลาประมาณ ห้าทุ่มหรือเที่ยงคืน แต่ว่าใน part ต่อๆไปเนี่ยผมจะมาเปิดช่วงตอนค่ำๆแทนนะครับ ซึ่งเกมนี้จะเปิดให้เล่นวันที่ สิบเก้า เดือนหน้า หรือว่าวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะครับ ส่วนเรื่องการไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะตั้งเวลาอีเวนต์แจ้งเตือนอีกที ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลอัปเดตในส่วนของ The Last of Us Part ทู เรื่องสุดท้ายครับ คืนวันพรุ่งนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบ เวลาตีสาม ทาง PlayStation จะมีรายการ State of Play ไฮไลท์ก็คือเป็นการเผยตัวอย่าง gameplay และระบบการเล่นของเกม Ghost of Tsushima เกมซามูไรลอบฆ่าบูล้างผลาญของเรานะครับ ซึ่งตัวอย่างเนี่ยจะมีประมาณ สิบแปด นาที แล้วจะไม่มีเกมอื่น หรือว่าจะไม่มีการพูดถึง Play ห้า ฉะนั้นวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดใครที่ลุกมาเข้าห้องน้ำตอนตีสามนะครับ คุณจะได้เจอกับ live stream สดของผมนะฮะ <laughs> ซึ่งใน live stream เนี่ยมันจะเป็นการพูดถึง Ghost of Tsushima อย่างเดียวนะครับ คือผมไม่อยากพลาดครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งเกมที่เขาทำภาษาไทยมาให้ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับในส่วนของ Ghost of Tsushima มานั่งดู gameplay มานั่งดูระบบการเล่น เจอกันได้ครับตีสามคืนพรุ่งนี้ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ LannaTalk ในคลิปนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากร่วมสนับสนุนช่อง สามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวบอยได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีการปรับสัญลักษณ์ใหม่เป็นหมาฮัสกี้สุดเท่ประจำช่อง ซึ่งหมาตัวนี้เนี่ยผมเคยใช้เป็น intro ในช่วงแรกๆนะครับ แล้วมันก็หายไป ตอนนี้ตามเจอแล้วนะฮะ ตามกลับมาได้แล้ว แล้วสมาชิกทั้งหลายนะครับ เวลาคอมเมนต์เนี่ยก็จะโดดเด่นกว่าใครด้วยตราสัญลักษณ์นี้แหละครับ เอาไว้ไงก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันสวัสดีครับ บายครับ